สวัสดีค่ะ เช้านี้พามาชมบรรยากาศดีๆนะคะ ท้องฟ้าลายสวยมากเลยค่ะ อืม สวยจริงๆ ว้าวว้าว มีนกเล่นลมด้วย สวยงามค่ะ อากาศสดชื่น บรรยากาศสวยงามนะคะ ตื่นขึ้นมานะคะ มาชมบรรยากาศดีๆ ยามเช้าสดชื่นมากเลยค่ะ ตื่นขึ้นมารับอากาศบริสุทธิ์หายใจนะคะ สวยงามยามเช้าเลยจ้า สวยงามจริงๆค่ะทุกคน อย่าพลาดโอกาสนี้นะคะ ตื่นมาชมบรรยากาศค่ะ วันเสาร์บางหน่วยงานราชการก็จะหยุดนะคะ บางหน่วยงานก็ยังทำงานอยู่ค่ะ อืม สวยงามจริงๆ แสงทองยามเช้าสวยจังเลยค่ะทุกคน ได้บรรยากาศดีๆแบบนี้มาฝากนะคะ อากาศเย็นสดชื่นในเช้าวันเสาร์เลยนะคะทุกคน อากาศสดชื่น บรรยากาศสวยงาม บรรยากาศมีเสียงดนตรีธรรมชาตินกร้องด้วยจ้า ธรรมชาติจริงๆเลยค่ะ สวยงามไหมคะ สวยงามมากเลย สวยงามจัง อืม แสงอาทิตย์สะท้อนกระจก ทำให้เกิดแสงแวววับ สวยงามจ้าทุกคน แต่จะพลาดตาไปหน่อยนะคะ ชมความงามค่ะ ชมความงามของหมู่บ้าน ชมบ้านสวยๆ ชมบรรยากาศดีๆ มีความสุขนะคะทุกคน นกยังเล่นลมเลยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะทุกคน ว้าว พืชผักสวนครัวเรา ขนุนเรากำลังงามนะคะ แต่ตะไคร้นี่งามมาก หัวใหญ่มากเลยค่ะ ชมความสวยค่ะ ให้ชมความสวยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ